เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ประชาชนก็
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้รถชะลอตัวในหลายเส้นทาง บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวของประชาชนในช่วงหยุดยาวชดเชยเทศกาลสงกรานต์ค่ะ สี่ถึงเจ็ด กันยายนก็พบว่าการจราจรในหลายเส้นทางก็เริ่มประสบปัญหาติดขัดอย่างหนักแล้วนะคะ อย่างมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขเจ็ดค่ะออกช่วงจุดพักรถบางปะกงค่ะ ตอนนี้รถมากนะคะ ท้ายแถวก็สะสมไปจนถึงก่อนข้ามแม่น้ำเลยค่ะ ส่วนด้านวงแหวนตะวันออกเป็นทางหลวงหมายเลขเก้าค่ะ ที่จะมุ่งหน้าบางปะอินนะคะ ด่านพรมตรงด่านธัญบุรีตรงนั้นนะคะ รถมากเช่นเดียวกันพบว่าท้ายแถวสะสมในยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรแล้วค่ะ ส่วนถนนสามศูนย์สี่ช่วงแยกสัญญาณจราจรบ้านระเบาะไผ่นะคะ ตอนนี้ก็รถเยอะค่ะ ท้ายแถวสะสมยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร ถนนมิตรภาพนะคะ รถยังคงคล่องตัวค่ะ สามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติค่ะ ส่วนบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะ ประชาชนยังคงเดินทางออกต่างจังหวัดต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานมีคนมาใช้บริการกว่า เจ็ดหมื่น คน ติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
บรรยากาศการเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดยาววันแรกวันนี้ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองยังคงมีประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวแต่บางตาลงเมื่อเทียบกับช่วงค่ำเมื่อวานนี้ซึ่งทางบขส.คาดว่ามีประชาชนเดินทางสูงสุดโดยในวันนี้ก่อนการเดินทางภายในสถานียังคงเข้มงวดในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนโดยยังคงต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาภายในสถานีและยังให้ผู้โดยสารทุกคนต้องเช็คอินผ่านไทยชนะเพื่อเป็นข้อมูลการเดินทางในขณะที่บขส.รายงานตัวเลขผู้โดยสารเดินทางเมื่อวานนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนใช้เที่ยวรถวิ่งทั้งหมด ห้าพันยี่สิบหก เที่ยวทั้งเที่ยวรถเสริมและเที่ยวปกติขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่ประเด็นทางการเมืองค่ะ พี่ชัยบอกว่าคนเหมาะสมนั่งขุนคลังมีมากค่ะ แต่ไม่มีใครกล้าร่วมงานกับรัฐบาล เพราะว่าการเมืองดุเดือด แนะนายกพิจารณาตัวเองนะคะ หลังจากคนไร้ หลังจากไม่มีคนสนใจร่วมงานด้วย นายพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะสำหรับบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แทนนายปรีดีดาวฉายนั้นนะคะ หายากมากค่ะ ส่วนตัวมองว่าคนดีมีเยอะค่ะ แต่ใครจะกล้ามานั่งทำงานตอนนี้นะคะ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างแย่การเมืองก็ดุเดือด โดยประเด็นที่มีคนเสนอมาว่าให้นายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปด้วยนั้นนะคะยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจไทยยิ่งเจ๊งลงไปอีกค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ตำแหน่งที่อยู่ในปัจจุบันก็คือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยค่ะ และก็ยังไม่มีความรู้ด้านการเงินการคลังอีกด้วย ส่วนการจะให้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนคงไม่เหมาะสมค่ะ เพราะทั้งความรู้ด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะ หรือหากคิดว่ามีความเหมาะสมจริงทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่ตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการ ทางนี้การที่นายกรัฐมนตรีหาบุคคลที่มีความเหมาะสมมานั่งขุนคลังไม่ได้ก็ควรพิจารณาตัวเองค่ะ ซึ่งทางออกที่ดูว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ต้องเปลี่ยนผู้นำไปเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นเศรษฐกิจไทยจะแย่ไปกว่านี้ และก็ความเชื่อมั่นทั้งในและต่างประเทศลดลงไปทุกวันค่ะ ซึ่งถ้านักลงทุนขาดความมั่นใจเศรษฐกิจจะดีขึ้นได้อย่างไร จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น